ว่าที่เจ้าสาวคนใหม่เปิดหกดาราหญิงสละโสดเตรียมเข้าประตูวิวาห์ ถือว่าเป็นเรื่องที่น่ายินดีและเป็นวันที่รอคอยของใครหลายๆคน รวมไปถึงเหล่าดาราสาวที่กำลังจะกลายเป็นเจ้าสาวในเร็วๆนี้ด้วยเช่นกัน แต่จะมีใครที่เป็นว่าที่เจ้าสาวกันบ้างนั้น มารับชมกันเลยจ้า อันดับ หก มิล่าจามิล่า อดีตศิลปินสาววัยรุ่นชื่อดังจากค่ายกามิกาเซ่ ที่ถูกแฟนหนุ่มเซอร์ไพรส์ขอแต่งงาน ระหว่างที่ล่องเรือหรูกลางแม่น้ำเจ้าพระยา รวมไปถึงเพื่อนๆแก๊งกามิกาเซ่ร่วมขบวนการเซอร์ไพรส์มากมายเลยทีเดียว งานนี้นอกจากความโรแมนติกของบรรยากาศในวันนั้นแล้ว ก็มีเพชรเม็ดใหญ่คู่ควรกับสาวมิล่าว่าที่เจ้าสาวในวันนั้นจริงๆค่ะ อันดับ ห้า จักรจันทร์อคัมศิริ นางเอกสาวที่เพิ่งผ่านประเด็นร้อนแรง ถูกกล่าวหาว่าเป็นสาวโลกใบที่สองมาหมาดๆแต่ถึงอย่างไรเรื่องราวก็จบลงไปด้วยดี และเจ้าตัวก็เตรียมตัวเข้าพิธีวิวาห์ในเร็วๆนี้ หลังจากที่แฟนหนุ่มเควัฒนาเซอร์ไพรส์ขอแต่งงานเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด สิงหาคมปีที่แล้ว ซึ่งตอนนี้สาวจักรจันทร์และแฟนหนุ่มก็ได้ทยอยปล่อยภาพพรีเวดดิ้งแสนหวานออกมาให้ชมกันบ้างแล้วล่ะจ้า อันดับ สี่ หยาดทิพย์ราชปาล นางเอกสาวคนเก่ง ที่ก็เพิ่งประกาศข่าวดีไปช่วงวันแห่งความรัก ที่แฟนหนุ่มหน้าตี๋อย่างเมฆเซอร์ไพรส์ขอแต่งงาน แถมยังเป็นข่าวดีคูณสอง เมื่อตอนนี้เจ้าตัวกำลังตั้งท้อง ทำให้แฟนๆร่วมแสดงความยินดีกับว่าที่เจ้าสาวคนสวยและคุณแม่ป้ายแดงกันเป็นจำนวนมาก แต่ดูเหมือนว่า plan แต่งงานในเดือนเมษายนของทั้งคู่จะถูกเลื่อนออกไป เนื่องจากอาการของทั้งคู่จากสถานการณ์ในช่วงนี้ แต่อย่างไรก็ตามทั้งคู่ก็ได้รับกำลังใจจากเพื่อนๆและแฟนๆอย่างล้นหลามเลยทีเดียว อันดับ สาม หญิงรฐา ที่คบหาดูใจกับแฟนหนุ่มอย่างตุลมาได้พักใหญ่ ก่อนที่ฝ่ายชายจะตัดสินใจเลือกวันที่ดีที่สุดในวันที่ สามสิบ ธันวาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เซอร์ไพรส์หวานใจอย่างสาวหญิงขอแต่งงานบนเรือสุดโรแมนติก เรียกได้ว่าทำเอาหลายคนนั้นร่วมแสดงความยินดีกันลั่นทุ่ง พอคู่นี้นอกจากจะคบหาดูใจกันมานานแล้ว ก็ยังเป็นคู่ที่น่ารักอย่างมาก เพราะขยันอวดโมเมนต์ทำกิจกรรมต่างๆด้วยกันเสมอ แถมต่างฝ่ายยังพร้อมที่จะดูแลครอบครัวของกันและกันอีกด้วย เรียกได้ว่าเป็นคู่ที่น่ารักจริงๆเลยล่ะค่ะ อันดับ สอง ดีเจดาด้าวลินดา เป็นอีกคู่ที่แฟนๆต่างน้ำตาซึม ยินดีในความรักของทั้งคู่ เมื่อดีเจดาด้าถูกแฟนหนุ่มชาวเกาหลีเจสันแวง ขอแต่งงานแบบไม่มีปี่มีขลุ่ย หลังจากที่ทั้งคู่ซุ่มคบหาดูใจกันมาประมาณ สอง ปี โดยเรื่องความต่างของอายุนั้นก็ไม่ใช่ปัญหาอะไรเลย และที่สำคัญฝ่ายชายก็เข้ากับลูกชายของเจ้าตัวได้เป็นอย่างดีอีกด้วย งานนี้ก็เตรียมตัวรอสาวดาด้าสวมชุดเจ้าสาวในเร็วๆนี้ได้เลยจ้า อันดับหนึ่ง ปุยฝ้ายณัฐพัฒน์ ล่าสุดก็ถึงคิวนักร้องสาวคนนี้ที่เพิ่งถูกเซอร์ไพรส์ขอแต่งงานไปแบบสดๆร้อนๆจากแฟนหนุ่มอย่างหนุ่มตาม บนเรือหรูกลางแม่น้ำเจ้าพระยา ที่เรียกได้ว่าเซอร์ไพรส์แบบไม่ให้สาวปุยฝ้ายตั้งตัวกันเลยทีเดียว โดยมีพี่ชายสุดที่รักอย่างหนุ่มบอยพิษณุ และอแมนดาภรรยาคนสวย และเพื่อนๆทั้งในและนอกวงการ รวมไปถึงคุณแม่ของสาวปุยฝ้ายเอง ก็มาร่วมเซอร์ไพรส์ในครั้งนี้อีกด้วย ซึ่งก็ถือได้ว่าเป็นวันเซอร์ไพรส์ขอแต่งงานสาวปุยฝ้ายที่อบอุ่นอย่างมากเลยทีเดียวล่ะค่ะ